กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้ดิฉันนางสาวพรรณพิลาศ ดีขุนทด รหัส 038 จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องประโยชน์ของการวิจัยนะคะ เรามาดูคำถามกันก่อนนะคะ ข้อ 1 ประโยชน์ของการวิจัยโดยทั่วไปมีอะไรบ้าง 2. การแบ่งประเภทของการวิจัยโดยยึดประโยชน์ที่ได้จากการวิจัยเป็นเกณฑ์นั้นแบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้าง ข้อ 3 การวิจัยประยุกต์เป็นการวิจัยที่มุ่งหาประโยชน์ในทางใด ข้อ 4 ประโยชน์ของการวิจัยในชั้นเรียนมีอะไรบ้าง และข้อ 5 นะคะ การวิจัยมีประโยชน์ต่อตัวนักศึกษาอย่างไร ค่ะ ปัจจุบันนะคะ บุคคลในหลายวงการต่างๆ ได้ให้ความสนใจกับการวิจัยมากขึ้น ทั้งนี้เพราะได้เล็งเห็นประโยชน์ของการวิจัย และมีประโยชน์ต่อมวลมนุษย์นั่นเอง การวิจัยจะมีมากหรือน้อยเพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับข้อมูลและวิธีการเก็บข้อมูลนะคะ และรวมถึงความเชื่อถือและความถูกต้องนะคะ โดยทั่วไปแล้วอาจกล่าวได้ว่าการวิจัยมีประโยชน์ดังต่อไปนี้ ข้อ 1 การวิจัยช่วยให้เกิดวิทยาการใหม่ๆ เพิ่มพูนมากขึ้น หรือทั้งทางด้านทฤษฎีและปฏิบัติค่ะ ข้อ 2 การวิจัยสามารถใช้แก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้องและยุติธรรมค่ะ 3. การวิจัยจะช่วยให้เข้าใจปรากฏการณ์และพฤติกรรมต่างๆ ได้ดี และสามารถใช้ทำนายปรากฏการณ์และพฤติกรรมต่างๆ ได้อย่างถูกต้องค่ะ 4. การวิจัยสามารถช่วยในด้านการกำหนดนโยบาย การวางแผนการตัดสินใจปัญหาหรือการวินิจฉัยสั่งการของผู้บริหารให้เป็นได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วค่ะ 5. การวิจัยสามารถตอบคำถามที่ยังคลุมเครือให้กระจ่างชัดเจนขึ้น 6. การวิจัยจะช่วยกระตุ้นความสามารถของนักวิชาการให้มีการใช้ผลและวิจัยการทำงานค้นคว้าวิจัยต่อไปค่ะ 7. การวิจัยจะทำให้ทราบข้อเท็จจริงต่างๆ ซึ่งนำมาใช้เป็นประโยชน์ เพื่อในการปรับปรุงหรือพัฒนาบุคลากร 8. การวิจัยทำให้มีผลงานวิจัยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะช่วยเสริมให้ทราบข้อเท็จจริงได้กว้างขวางและแจ่มชัดยิ่งขึ้นค่ะ 9. การวิจัยจะช่วยกระตุ้นบุคคลให้มีเหตุผล รู้จักคิด และค้นคว้าหาความรู้อยู่เสมอค่ะ แบ่งตามประโยชน์ของการวิจัยนะคะ การวิจัยจะแบ่งโดยยึดประโยชน์ที่ได้จากการวิจัยเป็นเกณฑ์นั้น เราจะต้องพิจารณาว่าการทำวิจัยมุ่งที่จะนำผลไปใช้ประโยชน์หรือไม่ ดังนั้นจึงแบ่งออกเป็นการวิจัย 2 ประเภทค่ะ 1. การวิจัยพื้นฐานหรือ Basic Research นะคะ หรือการวิจัยบริสุทธิ์ เป็นการวิจัยที่เสาะแสวงหาความรู้ใหม่เพื่อสร้างเป็นทฤษฎีหรือเพิ่มพูนความรู้ต่างๆให้กว้างขวางและสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ 2. การวิจัยประยุกต์ Applied Research หรือการวิจัยเชิงปฏิบัติ เป็นวิจัยแนวทางปฏิบัติ เป็นการวิจัยที่มุ่งเสาะแสวงหาความรู้และประยุกต์ใช้ความรู้หรือวิทยาการต่างๆ ให้เป็นประโยชน์ในทางปฏิบัติ หรือเป็นการวิจัยที่นำผลที่ได้ไปแก้ปัญหาโดยตรงนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของการวิจัยในชั้นเรียนนะคะ 1. ช่วยแก้ปัญหาในห้องเรียน 2. ช่วยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น 3. เป็นการเปลี่ยนแปลงบทบาทของครูใหม่ 4. เสริมพลังอำนาจแก่ครูให้แก้ปัญหาในชั้นเรียน 5. ทำให้รู้ถึงวิธีการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ 6. เป็นการกระตุ้นการสอนแบบสะท้อนกลับ 7. ช่วยตรวจสอบวิธีการทำงานครูที่มีประสิทธิภาพค่ะ 8. ช่วยพัฒนาทักษะทางวิชาชีพ 9. เป็นการเชื่อมโยงระหว่างวิธีการสอนกับผลที่ได้รับ 10. ช่วยให้ครูนำผลการวิจัยไปใช้ในห้องเรียน จากประโยชน์ข้างต้นนะคะ จะเห็นได้ว่าการวิจัยเชิงปฏิบัติมีประโยชน์ต่อการพัฒนาการเรียนการสอนเป็นอย่างมาก ครูควรศึกษาขั้นตอนการวิจัยแล้วนำไปพัฒนาการเรียนการสอนให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะคะ การวิจัยมีประโยชน์ต่อตัวนักศึกษาอย่างไร 1. การทำงานวิจัยเป็นการทดสอบชี้วัดองค์ความรู้ที่มีในตัวนักศึกษา เพราะต้องใช้เกือบทุกวิชาในการทำงานวิจัย 2. ฝึกทักษะการคิด การแก้ปัญหาหรือเป็นพื้นฐานในการทำงานต่อไปค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ